โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ทุกท่านนะครับผมนะ วันนี้มาอยู่ผมเหมือนเดิมครับ Surat เช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำนะครับ กิจกรรมนะครับที่มันเข้าใหม่แล้วก็ ไม่ใช่กิจกรรมเข้าใหม่ดิอัปเดตกิจกรรมนะครับของสัปดาห์ที่3นะ แล้วก็มีมันจะมีเป็นของแจกนะครับเล็กๆน้อยๆของ แข่งที่เวียดนามนะครับนะ ไปนั่นอะไรเนี่ยโฮจิมินห์นะ ก็แข่งที่เวียดนามแหละของมันก็แจกเป็นตั๋วนะเดี๋ยวผมพาไปแลกดูนะว่า ตั๋วแลกไงตรงนี้ก็รับฟรีสามารถมารับได้นะเนี่ยมันจะอยู่ตรงแลกเปลี่ยนนะไปที่การแลกเปลี่ยน login นะ login ก็ได้นะ อ่านดูเลยเข้ามาหน้าแรก เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูในร้านค้าเลย นี่นะ ที่มันจะให้แลกก็คือ มันสามารถใช้FC Point เปิดได้นะแต่อันนี้มันใช้3ใช่ปะผมยังมี0อยู่ใช่ไหม เพราะเรายังไม่ได้แลกตรงแลกเปลี่ยนนะครับ มันอยู่ตรงแลกเปลี่ยนนะ ใช้ประมาณเท่าไหร่วะ42ใช้ประมาณ42ตัว ก็ได้หมดนี่เลยเหมาหมดนี่42ตัวนี่ผมมี0อยู่นะเดี๋ยวผมพาไปแลก โอเค มาตรงนี้ผมว่า สมมติว่าเราขาด ของ A ใช่ปะของ A แล้วก็ของ B มาแลก เราขาดของ B แล้วก็เอาของ A ไปแลกเนี่ยเห็นปะ เนี่ยอันนี้แลก A แต่ผมมี B อยู่3อันนะผมสามารถย่อยกลับเป็น A ได้นี่ ตรงนี้ก็มีให้เปิดเหมือนกัน เปิดไม่อั้นนะตรงนี้โอ้สามารถเปิดเอาตัวไปแลกได้เลยใครแบบ สายเติมนะแบบอยากลุ้นตัวด้วยผมว่าอันนี้ของจริงเลย สามารถเปิดนั้นได้นะ เปิดแล้วมาสุ่มนี้แต่ต้องไปแลกในแลกเปลี่ยนก่อนนะเดี๋ยวผมไปดูในแลกเปลี่ยนเลย อ่ะเดี๋ยวก่อนไปเดี๋ยวอย่าลืมมารับตรงนี้กันนะครับ วันนี้มันก็แจกอ่ะเป็นวันสุดท้ายพอดีนะ วันนี้นะ อ้าวค้าง เนี่ยวันสุดท้ายมันก็ได้3ตัวเหมือนเดิมนะ ค้างมาแล้ว หน่วงจังวะเซิร์ฟอ่ะก็ได้อย่างละ3นะ A3 B3 นะเทศกาลนะชิ้นส่วนเทศกาลนะ อ่ะเดี๋ยวพาไปแลกตั๋วเลยในแลกเปลี่ยน เข้ามาหน้าแลกเปลี่ยนนะครับ เผื่อหลายๆคนงงนะแบบเฮ้ยพี่ผมได้รางวัล login มาแล้วแบบแต่ผมจะไปเปิด3ตัวทำไมผมเปิดไม่ได้ครับ คือน้องต้องมาแลกนี้ก่อนนะนี่ไงเห็นปะ เนี่ย ต้องเข้ามาแลกตรงแลกเปลี่ยนก่อนนะนี่ ชิ้นส่วน A เทศกาล3ก็คือ A3 B3 ก็มาแลก A เป็นตั๋ว3เอาชิ้นส่วน A กับชิ้นส่วน B อ่ะผมเรียกง่ายแล้วกันเผื่อคนเข้าใจง่าย ชิ้นส่วน A แล้วก็ชิ้นส่วน B เอามาแลกเป็นตั๋ว1ใบตัวเป็นตั๋ว3ใบเนี่ย เราใช้3ใช่ปะเราใช้อย่างละ3แล้วก็มาแลกตั๋วได้3ใบเหมือนกัน แลกได้ไม่จำกัดด้วยอันนี้ ก็คือได้แน่ๆแหละถ้าคนเล่น แล้วมันแจกทุกวันแล้วแบบ แจกเยอะขึ้นเรื่อยๆอ่ะง่ายๆได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปดูในนี้ให้ ส่วนแลกเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะไอ้แต้มตีบวกก็เหมือนเดิมนี่เห็นปะอ่ะผมก็มีมา3แล้วเห็นไหม ก็คือต้องไปแลกเปลี่ยนกันนะเผื่อหลายๆคนงงนะครับหลายคนสงสัยนะครับ พี่ทำไมผมไม่ได้ครับผมรับมาแล้วต้องไปแลกเปลี่ยนกันนะน้องโอเคนะ น่าจะเข้าใจนะเก็ตแล้วเนาะอันนี้ง่ายๆครับไม่มีอะไรมากเข้ามาหน้าแรกมันก็จะขึ้นให้อ่านอยู่ถ้าเราอ่านเราจะเข้าใจเลยนะตอนแรก ส่วนแพ็คก็ไม่มีอะไร 30,000 ตัวเข้าใหม่มีเบคแฮมในแพ็คด้วยปะ ทำไมมีเบคแฮมในแพ็ควะไม่มาไอ้แลกเปลี่ยนของกิจเบคแฮมอย่างเดียวหรอ ในแพ็คก็มีในแพ็คก็มาขายอีมันไหวไหมวะ ทำงงๆวะเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมพาเขามาดูในต่อเวลาแล้วกัน ก็เหมือนเดิมปะ น่าจะเหมือนเดิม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 นะเหมือนหน้าอ๋อโอเคมันรีมาให้เปิดละ ประจำสัปดาห์ใครเปิดก็มาจัดก็ได้นะขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีในการเปิดต่อเวลา ผมว่าอย่างมันแพ็คเอางงนะอย่างเคสโปอย่างนี้แบบ ไม่มีในแลกเปลี่ยนแต่แบบ เอามาในแพ็คนี้ก็เปิดได้ยากๆจัดเลย แล้วแบบให้คนเอาไปสับเป็นอีกร่างเลย อ่ะ สำหรับ FOOTYVERSE สัปดาห์3 week 3มาแล้วก็อย่าลืมรับผมบัตเตียนละได้ 7,500 วันนี้ละเนี่ยบัตเตียนครบ5ทีพอดี เรามาดูสัปดาห์ที่3ของรางวัลอะไรบ้างนะ โอเคทำประตู40ลูกหมดได้ก็ได้เล่น5แมตช์โดยมีนักเตะ FOOTYVERSE 2คนใน11ตัวจริงเลี้ยงบอลสำเร็จ30ครั้งหมดได้ก็ได้โอเค ลีกก็ตามนี้ง่ายๆครับง่ายๆง่าย ได้เพชร500ตัง 200,000 โอ้โหจิ๊กซอ ดูมันแจกเดี๋ยว5จิ๊กซอ20เขายังมองว่าโบเลย20อ่ะมาแจก5นี่แม่งโอ้ยงกไปไหนวะเกม แจก20จิ๊กซอเขายังมองโบแล้วอันนี้มาแจก5แล้วเขามองโคตรโบเลยนะ อ่ะถัดมาผมก็ไปเล่นกิจมาหมดละ เดี๋ยวพามาดูไอ้เบคแฮม113มาให้แรกละนี่นะ ก็ใช้ เบคแฮม111 1ตัวเวทมนต์โค้ง4ผมมี12เหรอเวทมนต์โค้งเยอะจังวะ แล้วก็จิ๊กซออีก 1,100 นะ แต่ก่อนมาเสีย 1,100 นี่ต้องเสีย300เอาตัว111มาก่อนนะเป็น 1,400 แล้วนะในแลกเปลี่ยนเบคแฮมมา สำหรับใครจะแลกก็คิดดีๆกุลิต 1,500 ครับผมว่าเก็บไปเอากุลิตเลย ให้แนะนำจริงๆนะผมว่าเก็บไปเอากุลิตเลย ก็หลายๆคนดูดิจากการใช้งานเบคแฮมแม่งคนใช้เนี่ยถ้าคนไม่รักจริงๆอ่ะใช้น้อยคนใช้อ่ะแบบดูกุลิตดิ109 107 105ยังมีคนเล่นอยู่เลยทุกวันนี้ เป็น ก็คือความต่างนะตัว meta ไม่ meta นะ อันนี้ผมก็ไม่ได้อะไรแล้วผมเปิดมา ผมเปิดสับมาก็เหมือนเดิมไม่มีจักรวาลอะไรเลยวันนี้ไม่ได้ทะลุมิติไปไหนกับเขาเลย รอแลกเปลี่ยนมาสับ113เลยนี่ ก็ไม่ได้สับสักที งงว่ะเกม <laughs> จะหมดจิตแล้วมันจะให้กูสับมานี่113นี่ถามจริงเหอะแต่พวก110 112ผมสับหมดแล้วนะ อันนี้ไม่รีนะครับไอ้ดวงตู้เกมนี่ไม่รีนะ แล้วก็ตรงสับนะครับที่หลายคนคิดว่ามันจะรีนะ ผมเห็นพี่ในกลุ่มเปิดได้แล้วแกแลกหมดมาแล้วใช่ไหม แกเปิดมาวันนี้มันก็ไม่รีเหมือนเดิมนะครับไอ้ตรงสับเปลี่ยนนะ ตรงสับเปลี่ยนทำบูททำตากันนะโอเคนะ ไม่รีนะครับ โอเค มาเดี๋ยวเราพามาดูนักเตะกันเลยดีกว่าของวีค3นะ เฮ้ยเดี๋ยวเบคแฮมมีให้แลกด้วยเหรอ อาซาพันติกเฮ้ยเบคแฮมมีให้แลกด้วยเหรอน้อง โอ้ยถ้าน้องจะเบคแฮมพี่ว่ามาแลกในแกลเลอรี่ดีกว่าไม่ต้องไปเอาอะไรในกิจอ่ะ 1,400 จิ๊กซอว์โคตรเปลือง ว่าแบบคุณหลิดเถอะแม่งไม่คุ้มสักอัน คาฟู1,500ว่ะ ไม่น่าเล่นจัดว่ะคาฟู แต่ work rate เขาจะหลอกตาหรือเปล่าคาฟูตัวนี้เปิดได้นะผมเล่นนะอาซาตัวนี้เปิดได้ก็เล่นนะ ถ้าจบกิจถ้าแบบ กองหน้าไม่มีใครมาผมว่าจะเอาไว้อยู่ หรือจะเอาโยนครับ เดี๋ยวคิดก่อนนะ รอดู week 4กันโอ้ลีดิเกอร์โอ้ย buff มา4ดาวแล้วว่ะ ตัวนี้ก็โกงนะ work rate สวยด้วยสูงต่ำนะตัวนี้ ส่วนสูงได้น้ำหนักผ่านแม่งน่าเล่นจัดเลย มากิเลลี่ ผมว่ามากิเลลี่ work rate ดีมี nice to tackle ด้วยแต่แบบ ส่วนสูงน้อยไปหน่อยผมว่า CDM มันต้องเอาไปยืน CDM คู่แล้วกันมากิเล่ตัวนี้ ฟาไรนี่ผมมองว่าเฉยๆนะฟาไรนี่ โดน โอ้ยืน CDM ผมว่าเฉยๆนะฟาไรนี่ แล้วแต่คนชอบแล้วกัน ไปหม่งอะไรอะไร มิลิเตา650เลยเหรอมิลิเตาแม่งโคตรเก่งเลยตัวนี้ ตัวบั๊กอีกปะเนี่ยมิลิเตาเนี่ย650จิ๊กซอว์เองโอ้โหสายฟรีหวานปากเลยได้112 650จิ๊กซอว์ แอนโทนี112โอ้โห skill move 5ดาว work rate สูงสูง stamina ถือว่าให้มาดีนะโอ้โหวิ่ง140เลยเหรอ แม่งมี boost ว่าวิ่ง200ว่ะตัวนี้ เฮ้ย น่าเล่นว่ะแอนโทนีแบบ800จิ๊กซอว์ โอ้ปาโชหนักเลยมองขานโอ้ยอันนี้น่าเล่นว่ะ ไอแอนโทนีอ่ะน่าเล่นว่ะน่าจะสับพุ่งอยู่นะส่วนสูงว่ามันผ่านอยู่นะ172ใช่ป่ะเมื่อกี้ โอ้มันซูชิตก็ยังไม่4ดาวอยู่ดี ผมว่ามองข้ามได้เลยตัวนี้แม่งน่าเป็นตัวอะไรแบบตัวทำตาทำแต้มไม่ใช่แบบสับหมุนเวียนกัน มาคอสโจลินเต้โอ้ พลังงานดีอยู่นะ แต่แบบความเร็วดับๆนิดนึง120เอง เข้าไป130หมดแล้วแบ็คขวาล่ะไม่ไหวตูลงตูรามหรอกคาฟงคาฟู น่าจะมีแต่ตัวอะไรแล้วปะเอ็มปัปเป้อีธานเอ็มปัปเป้นะน้อง เอาไอ้น้องอันนี้มันเล่นCM เหรอวะทำไมผมเห็นตอนมันถูกเปลี่ยนตัวลงตอนนั้นดูริวมันไปยืน RW อยู่วะ เล่น RM ได้นะ ตัวนี้ก็โอ้ใครไม่รู้อ่ะ รู้จักอันนี้ก็ สีดาวอยู่ มองว่าไปเล่นตัวอื่นดีกว่าถ้าเล่นตัวนี้ เจนดูซี่มันก็น่าเล่นนะแม่ง CDM 4ดาวด้วย มี playmaker ว่ะเวอร์ดีคล่องด้วย ตัวนี้ก็น่าจะเป็นในตุ่มสำหรับสายงบน้อยปะตัวนี้200จิ๊กซอยโคตรถูกของ week 3ว่าตัวน่าเล่นก็มีไม่เยอะนะ มีฮาซาคาฟูอ่ะ แอนโทนีอ่ะ มิเตาลิเกอร์ แค่นี้แหละมั้งน่าเล่นผมว่า อาซาคาฟูแอนโทนี มิลิเตา ลิเกอร์แค่นั้นแหละผมว่าน่าเล่นนะ อ่ะ ผมว่าคลิปนี้ก็มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอ่ะ ของเฉลยของเจแปนวันนี้นะว่าอะไรบ้างนะครับนะ ข้อตอบข้อไหนบ้างนะ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะนี่ผมก็ตอบมาถึงข้อ31ละ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นรูปแรกไปเลยนะเพื่อนๆสามารถดูได้เลยนะ27ถึง31นะสามารถดูได้เลยนะใครไม่ทันข้อไหนก็ stop เอา 27A 28A 29B 30A 31A นะครับ ประมาณนี้ ในคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะขอบคุณทุกการคอมเมนต์ขอบคุณทุกการกดไลค์นะตอนนี้500 subscribe แล้วครับขอบคุณทุกคนดูมากจริงๆนะขอบคุณจริงครับทำมา500 sub แล้วอ่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมนะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ